เป็นแนวแบบว่าศิลปินศิลปินนะเอออาจจะเป็นคนมีรอยสัก สาวรอยสัก หนุ่มรอยสัก จึกจึกจึกสักให้ลึกเลยคำว่ารัก จักจักจักสักให้หนักเลยคำว่าจึก <laughs> อะไรแบบน้องนี้ มีโอกาสว่าจะเป็นคนที่มีความเป็นศิลปะศิลปินนะเออเป็นหนุ่มรอยสักสาวรอยสักคนคนนี้จะมีรอยสักเออนะมีโอกาสว่าคนรักคนต่อไปของคุณคนรักในอนาคตของคุณจะเป็นคนที่มีรอยสักนะและเป็นคนที่มีถ้าไม่ใช่เป็นคนมีรอยสักก็จะเป็นคนที่เป็นแนวศิลปะศิลปินนะ มีความเป็นศิลปินสูงนะหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะศิลปินอะไรอย่างนี้นะเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้นะอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเออมีโอกาสว่าคนคนนี้คุณจะรู้สึกหรือสัมผัสได้เลยว่าเขาน่าจะเป็นคู่ของคุณคุณจะรู้สึกว่าเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเหมือนเคยผูกพันกันมานานนะคนคนลักษณะแบบนี้นะชะตาต้องกันตัวเขาเองก็จะรู้สึกอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะอะอะไรอีกอะไรอีกที่จะเป็นลักษณะของเขาคนนั้นนะคะเออขอดูพลังงานหน่อยซิอุ๊ย เป็นคนที่โดดเด่นมีความโดดเด่นมีออร่ามีราศีมีความโดดเด่นในตัวเองนะมีโอกาสเป็นศิลปินนะเออนักแสดงดารานักร้องนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะช่างพงช่างภาพนางบงนางแบบนายบงนายแบบมีโอกาสนะเอออาจจะทำงานอ๋ออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ content creator นะโด่งดังนะในโซเชียลมีเดียเป็นไปได้เช่นเดียวกันเป็นคนโดดเด่นในตัวเองนะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีโอกาสว่าจะมีคนมีชื่อเสียงมาชอบพอเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบละกันลักษณะของเขา มีชื่อเสียงมีความเก่งมีความฉลาดนะ มันเหมือนบุญพาวาสนาส่งทำให้มาเจอกันนะเอออาจจะเจอกันผ่านโซเชียลก็ได้หรือว่ามันถูกตาต้องใจอยู่ๆก็แบบมีการทักหาคุยกันนะเออหรือสื่อสารกันนะหรืออาจจะติดต่อเจอกันผ่านงานก็ได้ผ่านงานมงคลก็ได้นะหรืออาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นแบบพรหมลิขิตดังบุพเพสันนิวาสมีโอกาสเช่นเดียวกันเนาะ